สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
หนูตัวละกีนาตาปงกนเน่
ลูกใคร
ลูกปู
ปู่อะไร
ปู่ตุมา
เป็นอะไรคะ
เพลงกันดัว
ตำรวจอะไร
เพลงดัวกระจอง
อยู่ไหนคะ
อยู่ วัดโพใจ
อยู่ในเมืองวัดโพชัยเหรอคะ หลวงพ่ออะไร
ใช่ สมปองภาษา
เอาไหนหนูลองท่องหลวงพ่อพระไสยพนมมือสิหนูท่องได้ไหมเอ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมอีกครั้งหนึ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ไหนลองว่าคาถาหลวงพ่อพระไสยสิ
นะหังพุทโธ โพธิวโร จิรัพุทโธโพธิสัตโต มหาลาโภ อิลัมปะมะปะลังตุโนโหตุสัพพะทาสัตตุ
เก่งจังเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะยี่